พรคัพครั้งที่หนึ่งนะคะในโอกาสนี้นะคะอีกสักครู่เราจะนำทุกท่านเข้าสู่ช่วงของพิธีการนะคะหากทุกท่านมาถึงแล้วนะคะสามเตรียมไว้ให้ด้านหน้าห้องประชุมนะคะ แล้วก็มานั่งประจำจุดของท่านได้เลยนะคะในวันนี้ก็เป็นไปด้วยบรรยากาศที่อบอุ่นนะคะมีน้องๆนักเรียนมาด้วยนะคะ นะคะมีผู้หลักผู้ใหญ่ใจดีนะคะที่จะมามอบเงินสนับสนุนให้กับฟุตซอลโรงเรียนศรีอภัยของเรานะคะรวมถึงคณะคุณครูนะคะจากโรงเรียนในจังหวัดชุมพรที่อายุไม่เกิน สิบสาม ปีและ สิบห้า ปีนะคะนอกจากนี้ก็มีลูกๆนักเรียนนะคะตัวแทนโรงเรียนศรีอภัยมาร่วมรับฟังการแถลงข่าวในวันนี้ด้วยค่ะอีกสักครู่นะคะจะขออนุญาตนำทุกท่านมาผู้อำนวยการโรงเรียนศรีอภัยคณะครูและบุคลากรทุกท่านค่ะขอต้อนรับทุกท่านนะคะเข้าสู่พิธีเปิดงานแถลงข่าวและจับฉลากแบ่งสายการแข่งขันฟุตซอลศรีอภัยชุมพรคัพครั้งที่หนึ่งรุ่นอายุไม่เกิน สิบสาม ปีและ สิบห้า ปีอย่างเป็นทางการค่ะ ซึ่งการแข่งขันฟุตซอลศรีอภัยชุมพรคัพครั้งที่หนึ่งนะคะจัดขึ้นเพื่อส่งเสริมและพัฒนาทักษะกีฬาฟุตซอลในกลุ่มเยาวชนจังหวัดชุมพรค่ะรวมถึงเสริมสร้างความสามัคคีและความมีน้ำใจนักกีฬานะคะนอกจากนี้ไกรมากผู้อำนวยการโรงเรียนศรีอภัยให้เกียรติกล่าวต้อนรับและเปิดงานอย่างเป็นทางการและขอเรียนเชิญนายชุมพลจุลไสยนะคะสสลูกหมีและนายกิติศักดิ์พรหมรักษ์เลขากิจผู้ให้การสนับสนุน
เรียนท่าน ชุมพลจุลใสนะครับอดีตสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดชุมพรนะครับหรือสสพี่ลูกหมีนะครับท่านสจกิจนะครับเลขานุการองค์การบริหารส่วนจังหวัดชุมพร นะครับท่านผู้จัดการทีมทั้ง ผู้ควบคุมผู้ฝึกสอนนักกีฬานักฟุตบอลฟุตซอลนะครับแล้วก็ พี่น้องผู้สื่อข่าวสื่อมวลชนทุกท่านนะครับในนามของโรงเรียนศรีอภัยก็ต้องขอต้อนรับท่านผู้ใหญ่ใจดีทั้งสองท่านนะครับที่ผมได้เอ่ยชื่อเมื่อสักครู่นี้นะครับแล้วก็ขอต้อนรับ พวกเราทีมฟุตซอลทุกคนและก็ผู้สื่อข่าวทุกคนนะครับ โรงเรียนศรีอภัยโดย มีท่านนโยบายของท่านผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาสุราษฎร์ธานี ท่านนรินทร์เส้งล้ำนะครับท่านก็มีนโยบายแล้วก็มอบหมายให้โรงเรียน ได้จัดการเรียนการสอนแล้วก็พัฒนาทักษะนักเรียน โดยเฉพาะอย่างยิ่งด้านกีฬา นะครับซึ่งเราก็ได้พัฒนาทักษะทางกีฬาอยู่หลายประเภทกีฬาด้วยกัน รวมทั้งกีฬาฟุตซอลด้วย นะครับก็เห็นว่ากีฬาฟุตซอลเนี่ยเป็นเป็นกีฬาที่ ชนิดหนึ่งที่เป็นที่นิยมของเด็กและเยาวชน นะครับก็เลยได้ จัดเปิดเวทีนอกจากจัดการเรียนการสอนแล้วยังเปิดเวทีให้กับลูกๆนักเรียนของเรา ของโรงเรียนศรียภัยนะครับได้มีโอกาสมีเวทีแข่งขันแสดงศักยภาพนะครับในขณะเดียวกัน โรงเรียนศรียภัยก็ถือว่าเป็นโรงเรียนที่ จังหวัดชุมพรให้การยอมรับว่าเป็นผู้นำในด้านการจัดการศึกษาของเด็กและเยาวชนโดยเฉพาะในวัยมัธยมศึกษา นะครับเราก็ได้เปิดโอกาสให้นักเรียน น้องๆจากโรงเรียนประถมศึกษาโรงเรียนเอกชนโรงเรียนทุกสังกัดโรงเรียนในท้องถิ่นสังกัดท้องถิ่นต่างๆนะครับ ได้มีโอกาสนะครับมา ใช้เวทีที่โรงเรียนศรีอภัยเนี่ย ประลองประลองฝีมือพิสูจน์ฝีมือแสดงศักยภาพด้านกีฬาฟุตซอลกัน นะครับเราก็เลยกำหนดจัดกิจกรรมนี้ขึ้นนะครับเพื่อที่จะได้ ให้นักเรียนได้ใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์ได้ฝึกทักษะได้ไม่ยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดและอบายมุขทั้งหลายและก็ ทางจังหวัดชุมพร ในส่วนที่ได้เกี่ยวข้องเขาจะได้มองเห็นว่า เด็กนักกีฬาฟุตซอลคนใดอยู่ที่ไหนทีมใดเป็นช้างเผือกเป็นคนที่จะมาต่อยอดในศักยภาพที่จะให้นักเรียนได้พัฒนาต่อยอดเป็นนักกีฬา ในระดับสูงขึ้นหรือสู่อาชีพของนักกีฬาฟุตซอลได้ก็จะได้เป็น อาชีพที่หารายได้เลี้ยงตัวเองเลี้ยงครอบครัว ด้วยเช่นเดียวกัน นะครับแต่ว่าโรงเรียนศรีอภัย จะดำเนินการได้ เราก็มีงบประมาณหรือมี ผู้สนับสนุนที่จำกัดเรามีแต่บุคลากรคุณครูของเรา ทรัพยากรที่เรามีอยู่เราก็ได้นำมาใช้แต่ก็ไม่เพียงพอเราก็มีผู้ใหญ่ใจดี ทั้งสองท่านนะดีสสชุมพรจุลใสนะครับหรือพี่ลูกหมีและก็ องค์การบริหารส่วนจังหวัดชุมพรโดยท่านเลขานุการนายกอบจได้มาเป็นผู้ใหญ่ใจดี ร่วมคิดร่วมจัดและก็ร่วมสนับสนุนกับพวกเราเพื่อให้กิจกรรมของเราเป็นวัตถุประสงค์หลักการสำคัญที่จัดกิจกรรมในครั้งนี้ขึ้นและก็ต้องกราบต้อนรับ ผู้ใหญ่ใจดีทั้งสองท่านและก็พวกเรา ชาวกีฬาฟุตซอลทุกคนไว้เป็นเบื้องต้นในโอกาสนี้ครับ
ไกรมาศผู้อำนวยการโรงเรียนศรีอภัยนะคะที่ดับต่อไปนะคะขอเรียนเชิญนายชุมพลจุลใสนะคะหรือสสพี่ลูกหมีนะคะได้ร่วมแถลงข่าวเกี่ยวกับการแข่งขันฟุตซอลศรีอภัยชุมพรคัพครั้งที่หนึ่งค่ะขอเรียนเชิญค่ะ
การโรงเรียนศรีอภัยที่เคารพนะครับ แล้ว คณะน้องๆนักเรียนนะครับ หลายโรงเรียนที่มานั่ง ที่จะ ร่วมทำการแข่งขันฟุตซอลศรีอภัยคัพครั้งที่หนึ่งนะครับ ผมกับท่านกิติศักดิ์พรหมรัตน์เลขานุการนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดชุมพร ครับก็ดีใจนะครับที่อย่างน้อยพวกเราได้ทำประโยชน์ให้กับน้องๆไม่มากก็น้อยพวกพี่ก็ได้มีส่วนร่วมนะครับในฐานะเราเป็นคนชุมพร ซึ่งโรงเรียนศรีอภัยนั้น ในส่วนที่ผมเป็นนายกสมาคมมานะครับตลอดระยะเวลายาวนานมาก แล้วก็ เกริ่นให้ฟังนิดหนึ่งนะครับอาคารที่เรานั่งอยู่นี้ก็เป็นส่วนหนึ่งของที่เรา ร่วมกับโรงเรียนศรีอภัยผลักดันมีงบประมาณมีห้องประชุมสวยๆอาคารร้อยห้าปีแน่นอนครับผมร่วมกับท่านอดีตผู้อำนวยการคนก่อนอาคารร้อยห้าปี เพราะผมเป็นศิษย์เก่าที่นี่ ท่านกิตติศักดิ์ก็เป็นศิษย์เก่าที่นี่นะครับเพราะฉะนั้น เราเนี่ยในฐานะเป็น ต้องต้องพูดกันตรงๆนะครับต้องขออภัย น้องๆนิดหนึ่งท่านผู้บริหารโรงเรียนนิดหนึ่งว่า โรงเรียนศรีอภัยนี่เป็นโรงเรียนประจำจังหวัด ควบคู่มากับสะอาดนะครับทางโซนหลังสวนก็เป็นโรงเรียนสวนศรีนะครับอันนี้ที่ที่ที่ ที่สมัยก่อนที่เราเคยแข่งขันกีฬาอะไรมาก็เป็นเหมือนเป็นประเพณีกันนะครับ วันนี้ พวกกับผมเนี่ยคิดว่าถ้าเรามีกีฬาฟุตซอลขึ้นมา แล้วก็จัดทุกปีเพื่อให้น้องๆที่สนใจด้านการกีฬาของเราไม่ส่งเสริมการเรียนอย่างเดียวเรามีกีฬาเรามีทักษะเรื่องต่างๆไม่ใช่เด็กเรียนเก่งต้อง วิทย์คณิตอย่างเดียวเด็กเรียนไม่เก่งก็ได้แต่ต้องให้ประสบผลสำเร็จมีความสามารถมีพื้นฐานในด้านการกีฬา และสิ่งที่สำคัญที่สุดพวกพี่ต้องการทำคือหนึ่งปัญหาเรื่องยาเสพติด วันนี้ยาเสพติดเป็นเรื่องใหญ่นะครับ ผมเนี่ย บอกเลยพี่บอกเลยว่า ยาเสพติดไม่ใช่เรื่องที่ดีเราอย่าไปลองเลยครับ อันตรายมาก เพราะฉะนั้นเราจึงคิดค้นขึ้นมาว่าทำอย่างไรให้น้องๆห่างไกลจากยาเสพติด มีพละกำลังร่างกายที่แข็งแรงสมบูรณ์และเล่นกีฬาเนี่ย ก็เป็นพื้นฐานอยู่แล้วรู้แพ้รู้ชนะรู้อภัย ซึ่งกันและกันแพ้ชนะนั่นก็อีกเรื่องหนึ่งแต่อย่างน้อยการที่น้องได้มาเล่นเนี่ยได้มารู้จักกันโตขึ้นเราก็ได้พอเรียนหนังสือก็มีความสนิทสนมว่าเราเคย ได้เล่นกีฬากันด้วยกันนี่คือเหตุผลหนึ่งที่เราได้จัดกิจกรรมนี้ขึ้นมานะครับและต้องขอบคุณทางโรงเรียนศรีอภัยที่รับเป็นเจ้าภาพนะครับอันนี้ถ้าไม่มีเจ้าภาพเนี่ยไปไม่ได้ครับ ถ้าและโดยเฉพาะผู้ท่านผู้บริหารโรงเรียนท่านผู้อำนวยการคนใหม่เนี่ยชอบเรื่องด้านการกีฬาอยู่แล้วไอ้เรื่องตรงนี้เราต้องพูดตรงๆกันนะครับว่าบางเรื่องก็อยู่ที่ผู้บริหารโรงเรียนนะครับที่จะทำอย่างไรผู้บริหารโรงเรียน แต่ละคนก็แนวคิดไม่เหมือนกันนะครับแต่ว่าบางคนก็ด้านวิชาการบ้างด้านกีฬาบ้างแต่เหมือนท่านผอ.คนใหม่เนี่ยเอาทุกเรื่อง ที่ได้ประโยชน์กับ โรงเรียนศรีอภัยได้ประโยชน์กับชาวจังหวัดชุมพร เพราะฉะนั้นต้องขอบคุณนะครับน้องๆที่ได้เข้ามานั่งและน้องๆที่หลังพวกน้องๆผู้หญิงอ่ะต่อไปถ้าอยากพี่ลูกหมีอย่างน้อยจัดวอลเลย์บอลบ้างได้ไหมจัดกีฬาที่ชอบ นำเสนอท่านผู้บริหารโรงเรียนมานะครับผมจะมาจัดกิจกรรมให้ทำให้ ในเรื่องทุนสนับสนุนเนี่ยก็ไม่น่าหนักใจเท่าไหร่พวกพวกพี่อะพยายามทำให้เพราะถ้าเราช่วยการศึกษาช่วยน้องๆนักเรียนเนี่ยบางครั้งดีกว่าไปทำเรื่องอื่นนะครับตอนนี้เพราะผมเห็นว่าในด้านของโรงเรียนศรีอภัยเนี่ยเกี่ยวกับอาคารสถานที่เนี่ย ก็ ดีมากครับสมัยก่อนไม่มีหรอกครับห้องแอร์อย่างนี้แต่สมัยที่ผมเรียนหนังสือนะครับเราเดี๋ยวว่าน้องๆก็ก็พี่รุ่นพระเจ้าโหแล้วนี่ก็ก็ไอ้นี่มันรุ่น ดีขึ้นสิ่งที่สำคัญที่สุดนะครับในสมัยพวกพี่เรียนหนังสือเนี่ยเราเปิดกีฬาเปิดกันกลาง แดดและ ร้อนแต่เดี๋ยวนี้บางครั้งพอเราไปเปิดกีฬา บางครั้งเนี่ยน้องๆก็เป็นลมไอ้เนี้ยแสดงว่าร่างกายเราไม่ฟิตเท่าไหร่นะครับแล้วก็ ผู้ปกครองส่วนใหญ่ตามใจลูกพอลูกร้อนอะไรเนี่ยเราต้องให้ร่างกายเราแข็งแรง ร่างกายเราฟิตเราแข็งแรงเนี่ย เราก็จะเรียนถ้าร่างกายเราแข็งแรงเราจะไปได้ทุกๆด้านนะครับผมผ่านประสบการณ์ตรงนี้พี่ผ่านประสบการณ์มาเยอะนะครับเพราะฉะนั้นก็อยากบอกน้องๆดีแล้วน้องเนี่ยเราตั้งใจเล่นกีฬาเรียนหนังสือ เดี๋ยวน้องบอกไอ้ไอ้พี่คนนี้พูดอะไรไม่รู้เรื่องแต่พอน้องได้มานั่งจุดจุดนี้แทนพี่น้องจะรู้นะครับสมัยก่อนเหมือนกัน ผมเป็นเด็กนักเรียนเนี่ยนั่งอย่างนี้เราก็นั่งนินทาไอ้เนี่ยไม่เนี่ยไม่ไม่พูดโม้อะไรเงี้ยไม่ฟังแต่พอเราจุดหนึ่งอ่ะเรามานั่งตรงนี้น้องจะรู้ทันที เวลาผ่านไปเร็วมากนะครับ หนึ่งปีสองปีนี่พี่ก็จบเกือบมา สามสิบปีแล้วที่นี่นะครับเพราะฉะนั้นเราจะเสียโอกาสดีๆเราอย่าให้เสียโอกาสสมัยก่อนพวกพี่บางทีก็ไม่ชอบเล่นกีฬา พอเรียนก็เล่นกีฬาขอโทษนะครับเล่นตะกร้อก็ต้องเล่นการพนันกันเป็นเรื่องที่ไม่ดีนะครับระหว่างห้องท้ากันเลยเล่นฟุตบอลก็ท้าไปแข่งกันสนามกีฬา แต่ละโรงเรียนนี่คือสมัยก่อนนะครับอันนี้บอกไว้แต่ณวันนี้ดีเราจัดให้แข่งให้เป็นระบบ สมัยก่อนไม่มีฟุตซอลจริงนะท่านเลขาฟุตซอลไม่มีนะครับสมัยก่อนนวดบอลเก้าคนสิบเอ็ดคนแข่งกัน เดิมพันกัน เพราะฉะนั้นก็เลยบอกน้องๆว่านี่คือโอกาสที่ดีครับ แล้วก็ ผมนำเรียนท่านผู้บริหารว่าถ้ามีสิ่งหนึ่งสิ่งใดก็ประสานได้นะครับทางท่านกิติศักดิ์เลขานายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดชุมพรเพราะอย่างน้อยพวกพี่ก็เป็นศิษย์เก่าศรียาภัย พี่ก็ศิษย์เก่าศรียาภัย นั่งหลายหลายคนเนี่ยถึงไม่เป็นศิษย์เก่าก็ไม่เป็นไรครับแต่เราเนี่ย เราเราต้องอย่าลืมบ้านเกิดของเราเราอย่าลืมที่มาของเราน้องๆที่นั่งตรงนี้ต่อไปเป็นใหญ่เป็นโตเผลอๆอาจเป็นนายกรัฐมนตรีก็ได้นะครับอย่าลืมถิ่นกำเนิดอย่าลืม ที่มาของเรา อย่าลืมพ่อลืมแม่ของเราสำคัญที่สุดตอนก่อนเราพอ มาเรียนที่นี่พอใครพ่อแม่มาโรงเรียนเราก็อาย เพราะฉะนั้นเราอย่าอาย พ่อแม่คือสิ่งที่สำคัญที่สุดนะครับอันนี้ก็พูดภาพรวมๆไปนะครับเดี๋ยวจะพูดให้แก พูดมากไม่ได้ เด็กรุ่นนี้เขาไม่อยากฟังคนพูดมากเบื่อรำคาญอ่าพี่เข้าใจนะครับแล้วก็ สมัยก่อนนะครับพี่ได้จัดจัดจัดกีฬาด้วยพี่มีดนตรีด้วยปีหนึ่งพี่มีดนตรีครั้งหนึ่งนะครับ ตอนก่อนวงสิบล้อวงอะไรที่ดังๆสมัยก่อนนะพี่จัดหมด จัดเก้าพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สิบดวงพระวิญญาณอันศักดิ์สิทธิ์ของเสด็จเตี่ยจงปกป้องคุ้มครองท่านทั้งหลายที่มาร่วมใน พิธีเปิดการแข่งขันกีฬาฟุตซอลศรียาภัยครั้งที่หนึ่งให้มีสุขภาพกายสุขภาพใจแข็งแรงสมบูรณ์พ่อแม่นะครับพี่ลูกหมีกราบขอบคุณและสวัสดีมากครับ
ค่ะขอเสียงปรบมืออีกครั้งนะคะ ขอขอบคุณนายชุมพล
ครับกราบเรียนท่านชุมพล จุลใสสสลูกหมีครับท่านผอเอกวุฒิผอโรงเรียนศรีอภัย น้องคณะการทำงานของการจัดศรีอภัยครับครั้งที่หนึ่งฟุตซอลนะครับก็วันนี้นะครับก็นั่งคุยกับท่านสสลูกหมีว่า โรงเรียนศรีอภัย กับผอนะครับว่าโรงเรียนศรีอภัยเนี่ยขาดการสนับสนุนเรื่องกีฬาฟุตบอลนะครับเพราะว่าศรีอภัยเมื่อก่อนเป็นที่หนึ่งของจังหวัดชุมพรนะครับมีชื่อเสียงแล้วก็ท่านสสว่าลองคุยกับท่านผอว่าถ้าเราจัดฟุตบอล ให้น้องๆนะครับมาเข้ามหนึ่งเหมือนนะเด็กปหก มาเข้ามหนึ่งมสามเข้ามสี่เราจะเริ่มต้นใหม่เพราะอย่างน้อยๆถ้าเราเห็นว่าน้องคนไหนมีความสามารถ เราก็จะส่ง เจ็ดสีฟุตบอลฟุตซอลเจ็ดสีด้วยวันนี้ก็เราก็ท่านสสบอกว่าจะได้ชื่อเสียงของโรงเรียนศรีอภัย ครั้งนี้การจัดการครั้งนี้ก็ขอบคุณน้องกุชิตนะครับก็มาเป็นคนช่วยประสาน ประสานงานแต่ละโรงเรียนทั้งในจังหวัดชุมพรอยากจะได้น้องที่มีความสามารถ มาเรียนหนังสือมาเข้าเล่นกีฬาของโรงเรียนศรีอภัย ก็วันนี้ครับก็เมื่อกี้ก็ท่านสสก็ได้พูดหมดแล้ววันนี้ก็เป็นเงินส่วนตัวของสสลูกหมีกับทีมงานนะครับ ที่จะจัดฟุตบอลครั้งนี้เพื่อให้ ส่งเสริมสุขภาพแล้วก็ส่งเสริมนักกีฬาจังหวัดชุมพร ครับวันนี้ก็ไม่มีอะไรมากก็เดี๋ยวไปมอบ ครับ
ค่ะขอขอบคุณครั้งนี้นะคะ
ครับ ครูพละของเราแล้วก็ท่าน ปัจจุบันนี้ท่านเพิ่งเกษียณอายุราชการไปเมื่อเมื่อปีที่แล้วนี่เองแต่ท่านก็มาร่วมเป็นที่ปรึกษาในการดำเนินงานในด้านเทคนิคการแข่งขันต่างๆด้วยนะครับก็ขออนุญาตให้ พวกเราได้มั่นใจได้นะครับและในการแข่งขันเราก็ได้ขอความร่วมมือและรับความอนุเคราะห์จากหน่วยงานต่างๆไม่ว่าจะเป็นโรงพยาบาลชุมพร ต่างๆที่มาช่วยดูแลด้านสุขภาพร่างกายของนักกีฬาในระหว่างการแข่งขันด้วยเช่นเดียวกัน นะครับ
และในโอกาสนี้ค่ะขอเรียนเชิญนายชุมพลนะคะ นะคะขอขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีของเราทั้งสองท่านด้วยนะคะในนามโรงเรียนศรีอภัยนะคะรู้สึกภาพร่วมกันนะคะเป็นที่ระลึกในวันนี้นะคะ หนึ่งนะคะ
การจัดการแข่งขันแบ่งสายครับแบ่งสายแล้วก็พบกันหมดในสายนะครับจะไม่มีการเสมอนะครับ เพราะว่าถ้าหากเสมอในเวลาก็จะต้องหาผู้ชนะโดยการยิงจุดโทษนะครับโดย ห้าท่านนะครับหากยังเสมอต้อง ยิงแบบ sudden death นะครับหนึ่งหนึ่งต่อหนึ่งนะครับ เพื่อหาผู้ชนะในแมตช์นั้นๆนะครับสำหรับ
ในฐานะเป็นนายกสมาคมศิษย์เก่าของโรงเรียนศรีอภัย ฟุตซอลที่จัดขึ้นเพื่อ อ่าเราต้องการคัดเลือกตัวนักกีฬาและก็ เพื่อที่จะแข่งขันในระดับนานาชาติต่อไปครั้งนี้เป็นครั้งที่หนึ่งและก็จะจัดขึ้นทุกปีนะครับและอย่างน้อย เด็ก อายุสิบสาม ไม่เกินสิบสามปีไม่เกินสิบห้าปี อย่างน้อยจะได้มาเล่นกีฬาห่างไกลจากยาเสพติดไอ้นี่คือสิ่งสำคัญที่สุดนะครับและเราต้องการให้โรงเรียนศรีอภัยเนี่ยเป็นซึ่งเป็นโรงเรียนที่ เรื่องด้านการกีฬาฟุตบอลนี่ไม่เคยเป็นรองใครนะครับอย่างน้อยก็ได้มาร่วมสร้างสรรค์กีฬากันนะครับอันนี้ก็ต้องขอบคุณมากนะครับที่แต่ละโรงเรียนได้ส่งนักกีฬาเข้าทำการแข่งขัน
เล่าเล่าถึงที่จะจัดกิจกรรมเพิ่มคือวอลเลย์บอลครับผมอีกนิดหนึ่ง
อ่าวอลเลย์บอลเนี่ยถ้าน้องๆของศรีอภัย
ครับ
หรือเป็น นำเสนอท่านผู้บริหารโรงเรียนมาผมก็ยินดีนะครับจะมาเอาทุนมาช่วยสนับสนุนนะครับไม่เฉพาะแต่โรงเรียนศรียาภัยครับในจังหวัดชุมพรยินดีเลยนะครับเพราะตอนนี้ผมนี่ว่างเว้นทางการเมืองมาอยู่แล้วนะครับพักผ่อนไม่ได้เป็นนักการเมืองแล้วเป็นประชาชนคนธรรมดาก็อยากจะ
ครับ อืม ครับ
ได้ทำกิจกรรม ร่วมเพื่อสร้างประโยชน์ว่า เราเองนั้นไม่ว่าอยู่ณที่ไหนเราก็ทำประโยชน์ให้กับสังคมได้นะครับ
ครับผมขอบคุณมากครับ
ครับ ครับ
วันนี้ปีไม่